รู้หรือไม่ใน jojo ภาค Steel Ball Run มีหนึ่งในตัวละครที่ทำให้คนอ่านหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเอกแถมทุกการปรากฏตัวของเฮียแกก็ยังเท่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีกครับ Sandman คือชายชาวอินเดียแดงที่มีรูปร่างสันทัดและเป็นตัวร้ายรองใน jojo steel ball run เหมือนเหมือนกับดิโอเป้าหมายของเขาคือการนำเงินรางวัลจากการชนะการแข่งขันมาใช้ซื้อคืนแผ่นดินของพวกเขาคืนมาจากพวกคนขาวเฮียแกปรากฏตัวมาครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยครับสภาพนี้ต้องเรียกว่าดูไม่จืดเลยเพราะว่าเปิดมาแกก็โดนไล่ล่าเอาซะละแต่ที่แปลกจริงๆเลยก็คือแกแม่งเล่นวิ่งเร็วกว่าม้านี่แหละทำเอาพวกพวกนักล่าเหวอกันเป็นแถวเลยทีเนี่ยและภายหลังเฮียแกก็ปรากฏตัวอีกครั้งในตอนที่สี่เพื่อมาลงทะเบียนเข้าแข่งขี่ม้าข้ามทวีปไอ้ไอ้อย่าลืมเอาม้ามาลงทะเบียนด้วยครับเออบ่เป็นหยังครับผมบ่ใส่มาใช่ครับแข่งขี่ม้าข้ามทวีปแต่เฮียแกใช้ตีนเปล่านี่แหละเล่นมาเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยไม่เกรงใจพระเอกตัวเลยตัดภาพมาที่พระเอกประจำภาคเล่นซะสภาพดูไม่จืดเลยฮะเหตุผลที่เฮียแกมั่นใจในฝีเท้าของตัวเองก็มาจากเทคนิคลับที่แกใช้ในการวิ่งครับสตีเวนสติลได้อธิบายไว้ว่า Sandman สามารถวิ่งโดยให้ส้นเท้าของเขาแตะพื้นเพียงแวบเดียวซึ่งทำให้พี่แกสามารถรีไซเคิลพลังงานจากแรงกระแทกของฝ่าเท้าเปลี่ยนเป็นแรงส่งต่อในการวิ่งไปข้างหน้าครับในขณะเดียวกันก็ช่วยลดความล้าของขาไปด้วยเมื่อวิ่งลงเนินหรือผา Sandman จะกระโดดแตะพื้นเพียงไม่กี่ครั้งเพื่อกระจายแรงกระแทกและลดผลจากแรงโน้มถ่วงให้ได้มากที่สุดทำให้เฮียแกกลายเป็นหนึ่งในผู้แข่งขันที่มีความคล่องตัวที่สูงมากๆคนหนึ่งเลยครับแต่นั่นแหละครับมันไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้ตัวละครนี้โดดเด่นเพราะเฮียแกก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้ Stand เช่นกัน Stand ของเฮียแกมีชื่อว่า In the Silent Way เป็น Stand ระยะใกล้ที่มีความสามารถเกี่ยวกับเสียงเช่นการสร้างเสียงออกมาให้เป็นรูปธรรมได้ตัวอย่างเช่นถ้าพูดไปว่าบึ้มก็จะเกิดระเบิดขนาดเล็กขึ้นมาได้หรือเสียงของการจุดไฟก็จะทำให้เกิดประกายไฟเป็นต้นโดยความสามารถหลักๆของ Stand ตัวนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองอย่างได้แก่การกักเก็บเสียงไว้ในวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตเช่นถ้าเฮียแกสร้างเสียงฟันหรือแทงขึ้นมาแล้วเก็บไว้ในวัตถุสักชนิดแล้วมีผู้โชคร้ายสักคนไปแตะวัตถุนั้นเข้าก็จะทำให้โดนเฉือนหรือโดนแทงทะลุจากเสียงที่ถูกกักเก็บไว้ได้และความสามารถที่สองคือความสามารถในการสร้างวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตขึ้นมาจากเสียงได้ส่วนใหญ่เราคงได้ยินแต่ปั้นน้ำเป็นตัวใช่ไหมครับแต่พี่แกนี่เล่นปั้นเสียงเป็นก้อนเลยฮะยกตัวอย่างที่พี่แกหมุนมีดเพื่อทำให้เกิดเสียงฟิวก็ทำให้เสียงนั้นออกมาเป็นวัตถุหรือมีความสามารถในการเบี่ยงเบนกระสุนตะปูของจอนนี่ได้ก็จะ feel เหมือนใจแอนที่กินยาปั้นเสียงเป็นตัวและร้องเพลงออกมาแต่ก็แค่ไม่น่ารำคาญเท่าเฉยๆครับและอีกอย่างเลยแกยังสามารถสร้างโฮมุนคูดขึ้นมาจากเสียงของแกเองได้อีกเพื่อใช้ในการโจมตีอย่างเฉพาะเจาะจงทำให้ Stand ของเฮียแกกลายเป็นหนึ่ง Stand ที่เก่งและอรรถประโยชน์มากในภาค JoJo Steel Ball Run ครับแต่ก็แอบคิดนะครับว่า Stand แกแอบเหมือนเอาพลังอักษรของเอ็กโคกับการสร้างสิ่งมีชีวิตของโกอีมาผสมกันครับแอบเสียดายนะทั้งที่เป็นตัวละครที่ผมชอบมากแท้ๆแต่กลายเป็นตัวร้ายไปซะได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบตัวละครไหนในภาคนี้กันบ้างครับ